ครับชื่อต้านะครับณัฐวิทย์ก้องกิติพัฒน์นะครับจากทีม MS ชลบุรีครับ เพื่อนในเกมเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนไปลองแข่งไหมอะไรเงี้ยเล่นดีนะอะไรเงี้ยกูเก่งกับเพื่อนก็พอแล้วป่ะอะไรเงี้ยตอนนั้นนะ
40,000
น้อยไปครับน้อยไป
100,000
น้อยไปครับ
180,000
น้อยไปครับ
โอ้โห
<laughs>
ฮะ ฮะ เกมนี้นะคะเป็นเกมที่อยู่คู่กับเด็กไทยมาอย่างยาวนานนะคะมันก็คือ ถึงน้องๆที่อยากไปให้ถึงฝันนะคะเราก็จะต้องเข้านอนก่อนค่ะ โหเงียบเลยอะ
อ๋อโอเค ครับชื่อต้านะครับณัฐวิทย์ก้องกิติพัฒน์นะครับจากทีม MS ชลบุรีครับ เพื่อนในเกมเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนไปลองแข่งไหมอะไรเงี้ยเล่นดีนะอะไรเงี้ยกูเก่งกับเพื่อนก็พอแล้วป่ะอะไรเงี้ยตอนนั้นนะ
40,000
น้อยไปครับน้อยไป
100,000
น้อยไปครับ
180,000
น้อยไปครับ
โอ้โห
<laughs>
ฮะ ฮะ เกมนี้นะคะเป็นเกมที่อยู่คู่กับเด็กไทยมาอย่างยาวนานนะคะมันก็คือ ถึงน้องๆที่อยากไปให้ถึงฝันนะคะเราก็จะต้องเข้านอนก่อนค่ะ โหเงียบเลยอะ
อ๋อโอเค ครับชื่อต้านะครับณัฐวิทย์ก้องกิติพัฒน์นะครับจากทีม MS ชลบุรีครับ เพื่อนในเกมเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนไปลองแข่งไหมอะไรเงี้ยเล่นดีนะอะไรเงี้ยกูเก่งกับเพื่อนก็พอแล้วป่ะอะไรเงี้ยตอนนั้นนะ
40,000
น้อยไปครับน้อยไป
100,000
น้อยไปครับ
180,000
น้อยไปครับ
โอ้โห
<laughs>
ฮะ ฮะ เกมนี้นะคะเป็นเกมที่อยู่คู่กับเด็กไทยมาอย่างยาวนานนะคะมันก็คือ ถึงน้องๆที่อยากไปให้ถึงฝันนะคะเราก็จะต้องเข้านอนก่อนค่ะ โหเงียบเลยอะ
อ๋อโอเค ครับชื่อต้านะครับณัฐวิทย์ก้องกิจวิพัฒน์นะครับจากทีม MS ชลบุรีครับ เพื่อนในเกมเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนไปลองแข่งไหมอะไรเงี้ยเล่นดีนะอะไรเงี้ยกูเก่งกับเพื่อนก็พอแล้วป่ะอะไรเงี้ยตอนนั้นนะ
40,000
น้อยไปครับน้อยไป
100,000
น้อยไปครับ
180,000
น้อยไปครับ
โอ้โห
<laughs>
ฮะฮะเกมนี้นะคะเป็นเกมที่อยู่คู่กับเด็กไทยมาอย่างยาวนานนะคะมันก็คือถึงน้องๆที่อยากไปให้ถึงฝันนะคะเราก็จะต้องเข้านอนก่อนค่ะ โหเงียบเลยอะ
อ๋อโอเค ครับชื่อต้านะครับณัฐวิทย์ก้องกิจวิพัฒน์นะครับจากทีม MS ชลบุรีครับ เพื่อนในเกมเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนไปลองแข่งไหมอะไรเงี้ยเล่นดีนะอะไรเงี้ยกูเก่งกับเพื่อนก็พอแล้วป่ะอะไรเงี้ยตอนนั้นนะ
40,000
น้อยไปครับน้อยไป
100,000
น้อยไปครับ
180,000
น้อยไปครับ
โอ้โห
<laughs>
ฮะฮะเกมนี้นะคะเป็นเกมที่อยู่คู่กับเด็กไทยมาอย่างยาวนานนะคะมันก็คือสวัสดีค่ะ ตอนนี้เรายังไม่มี sound effect นะคะ เราต้องทำเองก่อนตุ่มแช่ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับตังตังอีกแล้วค่ะ ในรายการ HubberTalk นะคะ รายการที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารเรื่องราวของ Hubber แล้วก็วงการเกมค่ะ รับรองว่าดูรายการนี้รายการเดียวนะคะ ได้ตามติดเทรนด์ใหม่ๆทุกสัปดาห์กันเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนว่าเจอกันทุกวันพุธนะคะ อาจจะมี 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่แบบว่าเราไม่ได้เจอกันเนอะเนื่องจาก work from home นะคะ ก็เลยอาจจะไม่สะดวกมาจัดรายการเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้ก็มาเจอกันแล้วนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีครับตั้งๆ สวัสดีคุณพีรพงศ์นะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าจะแชร์ไปให้เพื่อนข้างๆบ้านดูหรือว่าใครดูก็ได้นะคะ พวกเราก็ยินดีค่ะ โอเคมาที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ กับทัวร์นาเมนต์สุดยิ่งใหญ่ค่ะกับ ROV Division 1 2021 by hubber.gg นั่นเองค่ะ ซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้นะคะบอกเลยว่าสุดยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ เพราะว่าเรามีเงินรางวัลนะคะ รวมถึง 1 ล้านบาทกันเลยทีเดียว เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่แบบว่าเล่นเกมไปเพลินๆนะ สามารถเล่นเกมแล้วก็ลุ้นรับรางวัล 1 ล้านบาทด้วยนะคะ ซึ่งเราก็เปิดรับสมัครอยู่เรื่อยๆนะ การแข่งขันเนี่ยจะเปิดเป็นทั้งหมด 4 รอบด้วยกันนะคะ ซึ่งรอบแรกเนี่ยก็ปิดรับสมัครไปแล้วค่ะ เนื่องจากผลตอบรับดีมากๆเลย มีผู้สมัครครบแล้ว 512 ทีมด้วยกันนะคะ ซึ่งก็เริ่มการแข่งขันกันไปแล้วเนาะ แต่ว่าใครที่แบบอ้าวเพิ่งรู้ข่าวหรือว่ายังไม่ได้สมัครนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ เพราะว่าเรายังมีรอบ qualify นะ หรือว่ารอบคัดเลือกนะคะ อีก 3 รอบด้วยกัน ซึ่งรอบที่2นะคะ ก็จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคมนะคะ ถึง 1 สิงหาคม ซึ่งวันนี้เนี่ยก็คือ 28 สามารถสมัครได้อยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ย ตังแอบไปกดดูมา ว่ามีคนสมัครทั้งสิ้น 353 ทีมแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็เหลือที่อีกก็ไม่ค่อยเยอะแล้วก็ไม่ค่อยน้อยเท่าไหร่นะคะ ก็ใครที่เล่นเกมนี้อยู่แล้วนะ ก็รีบชักชวนเพื่อนนะคะ มาสมัครกันได้เลยค่ะ ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่แฟนเพจ ROV Division 1 by hubber.gg นะคะ อันนี้ก็คือรอบที่2เนาะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่ามี 4 รอบด้วยกัน เพราะฉะนั้นรอบที่3เนี่ยก็เริ่มเปิดสมัครวันที่ 2 สิงหาคม แล้วก็รอบที่ 4 วันที่ 9 สิงหาคมนั่นเองนะคะสำหรับรอบแรกค่ะ ก็ตอนนี้ก็ทำการแข่งขันอยู่นะ เหลือ 128 ทีม แล้วก็ 64 ทีมสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะแข่งขันกัน 6 โมงเป็นต้นไปค่ะ ใครที่สมัครไว้แล้วนะ รู้ตัวว่าเอ้ยวันนี้เราต้องแข่งนะ ก็อย่าลืมไปรายงานตัวกันใน Discord ด้วยนะคะ ส่วนใครที่แบบว่าไม่ถนัดเล่นไม่ถนัดแข่งนะคะ แต่ว่าอยากรับชมนะ เราก็มีถ่ายทอดสดด้วยนะคะ สามารถเข้าไปรับชมถ่ายทอดสด รอบชิงของ Qualify นะคะ ของรอบแรกนะ จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 31 กรกฎาคมนี้นะคะ เป็นรอบชิง Qualify รอบแรก ส่วนรอบ 2 ก็ 6 สิงหาคมนะคะ รอบ 3 13 สิงหาคม แล้วก็รอบที่ 4 23 สิงหาคมค่ะ ใครที่รู้สึกว่า โอ้โห วันมันเยอะขนาดนี้อาจจะจำไม่ได้นะ ก็กดติดตามไว้ที่เพจ hubber.gg นะคะ แล้วก็เพจ ROV Division 1 by hubber.gg เลย เราก็จะมีอัปเดตนะคะ ตารางการแข่งขันมาให้ดูกันเรื่อยๆ แน่นอนนะคะ ก็อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะ เพราะว่าตังเองก็ยังอยากสมัครเลย เพราะว่าเห็นรางวัลแล้วแบบ ก็อาจจะต้องแบบ <laughs> 1 ล้านบาททุกคน คือแบบนอกจากรางวัลอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 เนี่ย มันยังมีรางวัล MVP รางวัลผู้เล่นดีเด่นอะไรแบบนี้ เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามีแบบรางวัลผู้เล่นหน้าตาดีหรือเปล่า เผื่อตังอาจจะได้ มีคนข้างหลังขำนิดหนึ่ง <laughs> มาที่ข่าวต่อไปของเรานะคะ ก็ยังคงอยู่กับเกม ROV ค่ะ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยจริงๆ เป็นข่าวที่ต่างๆตื่นเต้นมากๆเลยนะ เพราะว่าเรากำลังจะเฟ้นหานักกีฬานะคะ ที่มีความสามารถมาเข้าร่วมกับสโมสรระดับโลกค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องอุบเอาไว้ก่อนนะ ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นทีมอะไรสโมสรอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนลองแบบว่าไปดูสังเกตดีๆเนี่ยมันก็จะมีคำใบ้อยู่ในนั้นนะคะ ก็สามารถไปส่องดูกันได้นะ ซึ่งการแข่งขัน ROV Pro Team Scouting Arena นะคะ ก็เพิ่งจบไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ เราก็ได้ทีมผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือทีม นี่เลย จริงจังไม่จริงโจ <laughs> อ่านตามภาษาอังกฤษไงจริงจังไม่จริงโจนะคะ นี่ ซึ่งผู้เล่นในทีมนะคะ ก็ประกอบไปด้วย Innocent ค่ะ XIV วิเศษนะคะ Tino แล้วก็ Enel นั่นเองนะคะ ก็ได้รับแชมเปี้ยนไปนะใน Hubber ROV Pro Team Scouting Arena ค่ะ บอกเลยว่าการแข่งขันเนี่ยสนุกมากๆ เพราะว่ามีแต่คนเก่งๆเนี่ยมาแบบเข้าสมัครกันเยอะมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนักพากย์ทั้ง 4 คนด้วยนะ ที่มาทำให้การแข่งขันของเราเนี่ยสนุกสนานมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สเกรตฟินโซซากะคุงนะคะ นายหม่อมหรือว่าเสกซ่าเนี่ยก็แต่ละคนก็คือสุดยอดมากๆจริงๆนะคะ ซึ่งนางๆบอกไว้เลยค่ะว่ารายการนี้เนี่ยเป็นรายการยาวๆเลยนะ เพราะว่าเราจะได้มีทีมอีกหนึ่งทีมเกิดขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะรอดูทีมนี้เติบโตไปพร้อมๆกันว่าเขาจะไปถึงจุดมุ่งหมายหรือว่าไปได้ไกลขนาดไหนก็ให้ทุกคนเนี่ยเอาใจช่วยด้วยนะคะ มาที่ข่าวต่อไปนะคะ ข่าวที่ 3 ของวันนี้ค่ะ ยังอยู่กับ เกม MOBA แต่เป็นอีกหนึ่งเกมนะคะ กับ League of Legends Wild Rift นั่นเองค่ะสำหรับรายการ ESL Mobile Open Wild Rift C Icon Series Thailand Fall Season นะคะ เฮ้ย ชื่อยาวเหลือเกิน <laughs> แกไปดู ESL Mobile Open Wild Rift C Icon Series Thailand Fall Season กันหรือยัง เกมอะไรนะแก <laughs> ชื่อยาวมากจริงๆนะสำหรับอันนี้นะคะ ก็รอบ group stage วันแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่าทีมใหญ่หลาย ๆ ทีมเนี่ยที่เขาเต็งกันเอาไว้นะคะ ก็เกิดแบบว่า คดีพลิกนะคะ ตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อตื้อดื้อดื้อเพราะว่ามีการพลิกโผกันเกิดขึ้นนะจากรูปที่ทุกคนเห็นนะคะนี้ก็เป็นการแบบว่าทำนายทายทักนะคะ ไม่ใช่ของหมอดูแต่ว่าของ caster ทั้ง 4 คนนะคะว่าทีมไหนน่าจะคะแนนเป็นยังไงใครน่าจะชนะใครนะคะ แต่ก็เกิดคดีพลิกขึ้นนะคะ เพราะว่าทีมอย่าง Arctic Fox ค่ะหักปากกาเซียน caster ไปเลยนะคะ จากที่ทำนายว่าเดบิวต์เนี่ยน่าจะชนะนะ ปรากฏว่าเอาชนะเดบิวต์ไปได้ 2-0 เกมนะคะ ก็ตบมือให้ด้วย บอกแล้วนะคะว่า หมอดูก็ <laughs> ไม่เหมือนหมอเดาหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นการคะเนคร่าวๆเฉยๆอะไรเนาะอย่างไรเราก็ต้องติดตามดูนะคะว่าผลที่แท้จริงแล้วใครจะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะคะ อ่านคอมเมนต์กันนิดนึง มีคนบอกว่าผู้เล่นหน้าตาดีนี่ต่างๆแน่นอน นี่ค่ะใส่แมสแล้วเนี่ย <laughs> เปล่าปรากฏว่าเพราะใส่แมสนี่แหละถึงหน้าตาดี ชื่อทีมอย่างเท่เลย สวัสดีครับ สวัสดีคุณธนพงศ์นะคะ ชื่อยาวจำไม่ได้เลย สวัสดีครับ คดีเผ็ดเหรอ <laughs> คดีพลิกสิมาคดีเผ็ดได้ไง โอเค ไปที่ข่าวต่อไปนะคะสำหรับข่าวที่ 4 ของเราค่ะ ก็ยังคงอยู่กับเกม League of Legends Wild Rift นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งปรับ patch ใหม่ค่ะ บอกเลยว่ามีการอัปเดตนะคะ เกี่ยวกับ League of Legends Wild Rift ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการ buff ตัวละครนะ อย่างเช่นตัวของ Ashe นะคะที่เป็น AD หรือว่า Attack Damage Carry นะคะ แล้วก็ตัวของ Fizz ด้วย นอกจากนี้เนี่ยแน่นอนว่ามี buff ก็ต้องมี Nerf อย่างแน่นอนนะคะ ก็มีการ Nerf ในส่วนของตัว Meta ของ patch ที่แล้วเนาะ อย่างลูเซียนนะคะที่เป็น AD Carry เช่นกันค่ะ ที่แต่ก่อนเนี่ยใครหลาย ๆ คนก็แบบว่าหยิบเกมนี้มาลงแทบจะทุกเกมเลยนะ ส่วนอีกหนึ่งตัวโหดนะคะไม่แพ้กันก็คือ Six นั่นเองนะคะ ก็มีการปรับ nerf ลงเพราะรู้สึกว่ามันจะเก่งเกินไปแล้วนี่ มาถึงอีกหนึ่งตัวนะคะก็ เป็นอ๋อมีการปรับเปลี่ยนตัวละครด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นเกรฟคาตารีนาเรนกาแล้วก็วารัสนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มกิจกรรมใหม่เข้ามาด้วยนั่นก็คือ Sentinel of Light นะคะ ต่างๆไป search หาข้อมูลมา คือตังเนี่ยเป็นคนไม่ได้เล่น LOL Wild Rift นะ แต่ว่าไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะ ก็คือ Sentinel of Light เนี่ย มันชื่อว่าองครักษ์แห่งแสงค่ะ เออ จริงๆแล้วเกมเนี้ยเขาก็จะมีเรื่องราวแบบว่าเป็น story ของเขาเนาะ ซึ่งก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องราวภายในเกมนะคะ ก็เอามาทำกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็สิ้นสุดวันที่ 11 สิงหาคมนะคะ ใครที่เป็นแฟนเกมนี้ก็อย่าลืมไปเล่นไปเก็บแต้มกันได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์นะ เพิ่มตัวละครใหม่เข้ามาอีกนะคะ นั่นก็คือ นี่ อักซานนั่นเองนะคะ ผู้พิทักษ์จอมอันธพาลค่ะ ตังก็ไปดูประวัติมาโดยคร่าวๆนะเขาก็เป็นชายหนุ่มนะคะ ที่เหมือนสมัยก่อนเนี่ยถูกกดขี่ข่มเหงหรือว่ามีอะไรที่แบบว่าไม่ค่อย happy ในชีวิตเท่าไหร่นะคะ จนต่อมาเขาก็เชื่อว่าเขาจะต้องทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตามนี่ แล้วก็มีคนแซวด้วยว่าตัวอักซานเนี่ยเขาจะมีแบบรอยยิ้มที่แบบว่าชอบยิ้มแบบครึ่งหน้า นี่ถ้าไม่ใส่แมสก็จะทำให้ดูว่ายิ้มยังไง แต่ว่าใส่แมสอยู่ก็เลยไม่เห็นนะคะ ใครที่อยากเห็นก็ลองไป search ได้อักซานนี่ไงดูดีๆดิเขาจะยิ้มแบบ ฉีกยิ้มข้างเดียว นี่เป็นรอยยิ้มพิมพ์ใจนะคะ ก็เป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน League of Legends Wild Rift ด้วยนะคะ อ๋อมีคนบอกว่าปรับหลายจุดเลยเสียดายไม่ได้เล่น <laughs> พูดเหมือนจะเล่นไม่เสียดายไม่ได้เล่นนะคะมาที่ข่าวสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะเอาใจสาวกชาวบลิงกันหน่อยนะคะรู้สึกว่าในที่นี้ก็มีด้วยขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ไม่ค่อยมีแรงยังไม่ได้กินข้าวเย็นนะคะมาที่ข่าวสุดท้ายค่ะเตรียมเฮกันได้เลยนะคะกับสาวกบลิงแล้วก็สาวกชาว PUBG PC นะคะเพราะว่าในต้นเดือนสิงหาคมนี้ค่ะทาง PUBG เนี่ยเขาจะมีการอัปเดตเครื่องแต่งกายเข้ามาใหม่นะคะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นชุดของ How You Like That แต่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 อ๋อคนละเพลง How You Like That นะคะก็คือสี่สาว Blackpink นั่นเองนะคะนี่มีมา4ตัวเลย สวยตังว่าตังชอบตัวที่เป็นแบบกระโปรงสกอตที่สุดอะซึ่งดูแล้วก็น่าจะเป็นแบบลิซ่าหรือเปล่าอันนี้ตังเดาว่าเป็นโรเซ่ แต่คือเขาไม่ใช่โรเซ่ดิจีซู นี่ตังว่าเนี้ยเป็นของลิซ่า ซึ่งตังชอบตัวนี้ถ้าตังเล่นตังก็จะใส่ตัวนี้นะคะ <laughs> ตังว่าตัวนี้อันนี้ตังว่าเป็นเจนนี่ไหม แต่ว่าคือแบบดูด้วยลุคแล้วอะแต่คือตังก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบบออกมาเป็นแบบหน้าตาแบล็คพิงค์เลยหรือเปล่านะคะหรือว่าติดลิขสิทธิ์อย่างไรก็ไม่รู้นะก็เลยออกมาเป็นแนวนี้นะคะอันนี้เหมือนแบบแนวโรเซ่ อ่ะก็สวยงามมากๆนะคะทั้ง4ชุดเนาะใครที่เล่นเกม PUBG ก็เตรียมเงินในกระเป๋าเอาไว้นะคะมาแน่ๆต้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะโอเคนี่ก็คือ5ข่าวที่เรานำมาฝากวันนี้ มีคนบอกว่าชุดสวยเลยอยากได้นะคะแต่เล่นน้อยมากๆเสียดายอีกเกมอ๋อเพราะว่าบางคนก็เล่นเกมอื่นไงแต่แบบบางทีเราเห็นชุดแล้วแบบโอ๊ย เงินในกระเป๋ามันสั่นคลอนนะมีคนบอกต่างๆต้องเอาเกมนี้มา stream แล้วครับ สวัสดีจ้าต่างๆสวัสดีคุณสรันพงษ์นะคะ <laughs> อยากดูเลยยิ้มครึ่งหน้าของต่างๆ <laughs> ในใจจะบอกว่าโควิดหายแล้วเจอกันแต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ <laughs> ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะถอดแมสอีกทีอาจจะแบบมีรอยเหี่ยวย่นแล้วก็คือแก่แล้วก็ได้นะแบบตังเคยเห็นมันเป็นมีมที่แบบว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้ถอดหน้ากากถอดอีกทีก็คือแก่แล้วนั่นเองนะคะโอเคอันนี้ก็คือ5ข่าวคราวที่นำมาเสนอทุกคนกันนะคะยังไงก็ขอฝากรายการ HubberTalk ของเราไว้ด้วยนะคะก็พบกันทุกวันพุธเวลา 5 โมงเป็นต้นไปนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม hubber.gg ของเราด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามช่องทางอื่นของเราได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะ hubber_gg นะคะ IG hubber.gg หรือว่า TikTok ก็มีนะ hubber.gg เช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันเนอะว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อก็คือสูงเป็นหลักหมื่น เลยนะคะก็ระวังตัวไปไหนมาไหนก็ใส่แมสตลอดเวลาพกแอลกอฮอล์นะคะล้างมือบ่อยๆด้วยรักแล้วก็ห่วงใยจากทีม Hubber นะคะ ตอนนี้ 5:20 นาทีนี่ <laughs> เราเพิ่มความยาวของรายการให้ยาวขึ้นได้อีกนิดนึงนะ เดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้ารายการเราจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะเราจะเริ่มแบบว่าอยากมีหัวข้อมาพูดคุยกับทุกคนกันเนาะ ก็รอติดตามนะคะรูปแบบของ HubberTalk กันนะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วพบกันใหม่กับ HubberTalk วันพุธหน้า สวัสดีค่ะ อย่างยาวนานนะคะมันก็คือ ถึงน้องๆที่อยากไปให้ถึงฝันนะคะ เราก็จะต้องเข้านอนก่อนค่ะ โหเงียบเลยอะ
อ๋อโอเค ครับชื่อต้านะครับณัฐวิทย์ก้องกิจวิพัฒน์นะครับจากทีม MS ชลบุรีครับ เพื่อนในเกมเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนไปลองแข่งไหมอะไรเงี้ยเล่นดีนะอะไรเงี้ยกูเก่งกับเพื่อนก็พอแล้วป่ะอะไรเงี้ยตอนนั้นนะ
40,000
น้อยไปครับน้อยไป
100,000
น้อยไปครับ
180,000
น้อยไปครับ
โอ้โห
<laughs>
ฮะ ฮะ เกมนี้นะคะเป็นเกมที่อยู่คู่กับเด็กไทยมาอย่างยาวนานนะคะมันก็คือ ถึงน้องๆที่อยากไปให้ถึงฝันนะคะ เราก็จะต้องเข้านอนก่อนค่ะ โหเงียบเลยอะ
อ๋อโอเค